เพื่อนๆคะ เช้าวันใหม่นะคะ ปูกำลังจะไปเช็คเอาท์นะคะ ก็คือว่าปู กำลังจะออกเดินทางนะคะเนี่ยค่ะวิวรอบๆโรงแรมนะคะ ที่ปูมาพักกันนะคะ
Come on now.
นี่คือบรรยากาศรอบนอกของ hotel นะคะ โรงแรมนะคะ อากาศวันนี้ดีค่ะเพื่อนๆ มีแดดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พยากรณ์บอกว่าจะมีฝนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูนะคะ ว่าวันนี้ปูจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูพาเพื่อนๆนะคะ มาที่ทะเลนะคะ ตอนนี้ก็คือรออยู่นะคะ ว่าน้ำจะลงหรือเปล่า เคนว่าจะ ลงไป เอาหอย เพื่อนคะ ปูเจอหอย oyster นะคะ หอยนางรมนะคะ มันติดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปูมีค้อนอย่างนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ น้ำมันไม่ค่อยลงมากนะคะ มันลงนิดหน่อยนะคะ ปูก็เลยหาจากที่มันติดก้อนหินนะคะ ปูก็จะใช้ตรงสันตรงนี้นะคะ กระเทาะมันค่ะเพื่อนๆค่อยๆกระเทาะมันนะคะ เนี่ยค่ะ ปูก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ พอปูได้มาในลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวปูจะให้เคนนะคะ เขาแกะ เปลือกออกแล้วก็เอาเนื้อนะคะ เดี๋ยว ปูมีหน้าที่หาให้เคนนะคะ ก็คือปูจะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่อยๆกระเทาะมันค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ
Yeah, get the ones closer to the water. They'll be fresher. But good.
นี่นะคะ วันนี้ปูจะหา limit ของปูก็คือ15ตัว และของเคน15ตัว รวมทั้งหมดก็คือปูจะหาวันนี้ได้30ตัวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว เพื่อนๆมาคอยติดตามนะคะ ตอนที่เคนแกะนะคะ ว่าเคนจะได้ขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆหาตรงทะเลนะคะ
Hey, cool, right there on that rock,
โอเค
I think.
เคนเจอบนนี้นะคะ อันนี้
Or that one.
I think very hard a little
That's a good one too, right there.
this yeah. Oh, I saw this.
Yeah, I think so.
ปูกับเคนกำลัง
Okay.
ดูว่า นี่ตรงนี้ ปูก็จะเคาะมันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเคาะมันบนหินค่ะ บางตัวก็เทาะยาก บางตัวก็เทาะง่ายนะคะ นี่นะคะ
Uh-oh.
โอเค โอเคค่ะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะเปลือกออกนะคะเพื่อนๆ
So she already collected all these oysters to get me started, and I've been shucking. I've got one limit already done, and I'm starting some new ones.
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เคนกำลังจะ แกะ หอยนางรมนะคะ ปูเป็นแผนกหาค่ะ แต่เคนเขาจะเป็นแผนกแกะหอยนางรมนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ อ๋อ ปูลืมไปค่ะ ตะกี้นี้ปูบอกเพื่อนๆว่า limit ต่อคนนะคะ ตะกี้นี้ปูบอก15แต่จริงๆแล้วเคนบอกว่า18นะคะ ก็คือคนละ18ตัวนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่15ตัวนะคะ ที่ปูบอกก็คือปูบอกผิด ปูบอกขาดไป3ตัวนะคะ
It's a hard one.
ในแต่ละวันนะคะ ก็คือ1คนเราจะสามารถหาหอยนางรมได้18ตัวนะคะ โดยที่เราจะต้องแกะ เปลือกมันออกนะคะ เพื่อนๆเราเอาไปแต่ตัวมันนะคะ เราห้ามเอาเปลือกไปนะคะ เพราะว่ากฎหมายที่นี่ก็คือว่าเราต้องทิ้งเปลือกไว้เราเอาแต่ตัวไปได้นะคะ ก่อนที่เราจะมาหาหอยนี้ก็คือว่า เคนจะต้อง search ใน Google นะคะ ก็คือ search หาว่าที่ตรงนี้ก็คือชื่ออะไร แล้วก็เป็นทะเลของอะไร แล้วก็มี เขาเปิดหรือเขาปิดนะคะ ถ้าเปิดก็คือหมายถึงว่าก็คือว่ามันไม่มีเชื้อ แบคทีเรียหรือเชื้ออะไรนะคะ ที่ทำให้กินแล้วท้องเสียหรือเป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ เพื่อนๆ ก็คือบริเวณนี้เขาจะเปิดให้เราหาได้นะคะ เพื่อนๆฝั่งทางโทกแลนด์วัตฟอร์ดเกแลนด์ทุกครั้งที่ปูไปหานะคะ ตอนนี้มันปิดนะคะ เพราะว่ามันเจอเชื้อค่ะ
They call it biotoxins, which is a type of bacteria, yeah, that makes us sick.
Yeah. เคนบอกปูนะคะว่าโทกแลนด์วัตฟอร์ดเกแลนด์แต่แรกปูตั้งใจจะไปวัตฟอร์ดโทกแลนด์เกแลนด์นะคะแต่เคนเขาเช็คดูแล้วนะคะทะเลตรงนั้นมันปิดนะคะ
So they check them.
มันเจอเชื้อ biotoxin นะคะเพื่อนๆเขาก็เลยปิดนะคะมันเป็นเขตสีแดงนะคะแล้วตอนที่เรามาหานี่ก็คือเราต้องเช็คดูนะคะว่าน้ำทะเลมันลงเท่าไหร่เราสามารถหาได้หรือหาไม่ได้นะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะเดินทางนะคะเราเช็คทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เช็คว่ามันเปิดแล้วก็เช็คว่ามัน low tide หรือมัน high tide นะคะถ้า high tide มากก็คือว่าน้ำมันขึ้นมากน้ำมันไม่ลงเยอะนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่สามารถจะหาหอยนางรมได้นะคะเพราะว่า มันยากต่อการหาเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันก็คือคนเขาหาบ่อยแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีนะคะมันจะมีอยู่ข้างล่างอะนะคะถ้ามัน low tide เยอะก็คือเราก็จะหาได้นะคะเพื่อนๆ หาได้ในขนาดตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆแต่ก็คือว่าเขาก็ไม่อยากให้เรากินดิบนะคะเพื่อนๆเขาอยากให้เรา cook ก่อนนะคะก็คือทำให้มันสุกก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ biotoxin มันเยอะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เคนเขาแกะแล้วเขาก็จะใส่ใน Tupperware นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูก็จะเอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่ปูจะเอาไปทำ เป็น อาหารนะคะเอาไป cook นะคะ
Yeah, we'll cook those good.
มันจะแกะยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะแน่นค่ะ ปูก็เลยแยกแผนกกันนะคะ ก็คือปูจะเป็นคนหาส่วนเคนก็จะเป็นคนแกะ
These rock oysters are tough. <sighs> Uh-oh.
วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆมีแดดนะคะ แต่ก็คือมันก็ยังคงหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆมันไม่ร้อนนะคะก็คืออากาศ ที่นี่แดดออกแต่อากาศยังคงหนาวอยู่นะคะ แต่ก็ดีค่ะสำหรับเรา จะมาไฮกิ้งนะคะก็คือไม่ทำให้เราเหนื่อยจนเกินไปนะคะก็คือนี่บริเวณรอบๆทะเลที่เรามาหานะคะ เดี๋ยวพอปูได้ limit หอยนางรมนี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวปูกับเคนก็จะออกเดินทาง ไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามนะคะว่าปูจะไปที่ไหนกันนะคะ
Water looks pretty clean.
เพื่อนๆคะตอนนี้ปูพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกนะคะ น้ำตกธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ น้ำใสปิ้งเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เพื่อนๆครับปูพาเพื่อนๆขึ้นมาข้างบนนะคะ มาดูน้ำตกนะคะ ตกจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ที่ปูเดินทางมานะคะ ปูจะมาสำรวจป่านี้นะคะ เพื่อที่จะหาเห็ด morel นะคะ แต่ว่าปูไม่แน่ใจว่าวันนี้ปูจะเจอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้ปูมา แต่หัววันค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือยังนะคะ แต่ปูก็จะมาสำรวจดูนะคะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ว่าวันนี้จะเจอเห็ด morel หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้ว หน้าของเห็ด morel ก็จะเป็นประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่า ปูไม่มีอะไรทำกันค่ะ ปูก็เลยมาสำรวจก่อน ไม่แน่นะคะ เพราะว่าปีนี้ snow หิมะมันตกเยอะค่ะ ไม่แน่ว่ามันอาจจะออก ก่อนหรืออะไรยังไง นี่นะคะ ป่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ
Oh my God.
เดี๋ยวปูจะลงไปนะคะ อันนี้ why you not go this way ล่ะ Easy
Huh?
Easy.
Well, you got to get off the trail somewhere.
Okay, you can go that one, I can go this way.
A little bit.
Yes.
A lot of blackberry.
เดี๋ยวปูขอเดินสำรวจก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเจอหรือยังไงเดี๋ยวปูแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขอปูเดินสำรวจก่อนนะคะ เพื่อนๆคะปูเดินสำรวจรอบบริเวณตรงนี้แล้วนะคะ พื้นดินแล้วก็ การตัดต้นไม้นะคะ มันน่าจะ เหมือนว่ามันจะมีเห็ด morel นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเหมือนว่าปูมา ก่อนเวลาที่มันจะขึ้นนะ ปูว่าถ้าเกิดปูรอเวลามันอีกสักหน่อยนะคะ ปูว่าปูจะกลับมาบริเวณตรงแถวนี้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อจะมาหาดูเห็ด morel นะคะ แต่วันนี้ก็คือ ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมบรรยากาศรอบๆบริเวณหุบเขานะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้เคนเข้าไปข้างในค่ะ ไปสำรวจข้างในให้ปูนะคะ ปูก็รอเคนอยู่ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเคนออกมาแล้วไม่เจอปูก็จะ เดินทางกันต่อนะคะ แต่ยังไม่มีจุดมุ่งหมายว่าจะเดินทางไปที่แห่งหนใดๆนะคะ You see mushroom?
No.
ฮะ
No.
เคนบอกว่าไม่เจอ
I see some really wet green area. Nothing.
โอเคค่ะ พวกปูยังไม่เจอเห็ด morel กันนะคะ เดี๋ยวให้ถึงเวลาที่ หน้าของมันนะคะ เดี๋ยวปูจะกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อีกประมาณสัก2 เดือนนะคะ2 เดือนกว่าๆ2 เดือน3 เดือนนะคะ เดี๋ยวปูจะกลับมาหา บริเวณนี้อีกนะคะ เดี๋ยวปูจะออกเดินทางไปที่ ต่อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆคะ ดูสิคะ ว่า นั่นคือนกอะไรนะคะ เพื่อนๆเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ maybe they have egg honey just a minute Oh my god Hi guys เพื่อนๆคะปูจะพาเพื่อนๆมาดู ห่านนะคะ นู่นค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่อีกค่ะ นี่อีก3 ตัว Hi guys เดี๋ยวปูจะเดินตามเข้าไปนะคะ เพื่อนๆคะนี่คือดอกหญ้านะคะ ตอนนี้มันกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ บนพื้น หญ้านะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะผมจะซูมให้ดูนะคะ เหมือน ดอก ที่เขาเรียกว่าดอกกระดุมนะคะ อันนี้จะออกเป็นสีชมพูนิดๆนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้เป็นดอกสีขาวนะคะ นี่จะออก เลื่อม สีชมพูนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเค we go
You getting angry.
จ้ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ ปูกำลังจะ กลับบ้านนะคะ โดยขากลับนี้ปูจะ นั่งเรือข้ามฟากกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ปูกำลังต่อแถวรอลงเรือนะคะ เพื่อนๆ เพื่อจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็คือ ถ้าปูมาเส้นทางนี้ปูจะข้ามเรือนะคะ แล้วก็ จะข้ามไปอีกฟากหนึ่ง ซึ่งมันใกล้กว่าทางที่ปูขับรถไปนะคะ ก็คือจะเป็นเส้นทาง shortcut นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นรถนะคะ ต่อกันยาวเลยค่ะ ก็คือจะเรียงคิวนะคะ เพื่อที่จะรอ ขึ้นเรือนะคะ ปูกำลังจะ ขับรถขึ้นเรือกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ ปูโชคดีค่ะ ไม่ต้องรอ เรือลำถัดไปนะคะ ปูได้เรือลำนี้กันค่ะ คือรอไม่นานค่ะ ปกติถ้าหน้าเทศกาลแล้วรอขึ้นเรือนานมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะกำลังขับรถ
Uh-oh, boat. I can't see it. There I can. Indian.
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือ ปูกับเคนก็จอดรถบนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือรอเรือออกนะคะ ปูจะให้เพื่อนๆดู ฝั่งทางนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ปูถึงฝั่งแล้วค่ะ ปูออกจากเรือกันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ปูก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ปูก็จะขอ bye bye ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวช่วงนี้เข้าหน้าสปริง ใกล้เข้าหน้าสปริงและก็ซัมเมอร์แล้ว เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเที่ยวนะคะ แล้วก็คอยติดตามว่าปูจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ